สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่อง บ่าวพูคนบ้านไกลครับศูนย์รวมวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน วันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งปันนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะ ใส่เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็
อย่าไปอยู่กับเขา เขาจะอยู่กับหมาน่ากลัว
เหรียญประสบการณ์ครับ รับประกันพระแท้ เปิดแบ่งปันครับ องค์ละ350พร้อมส่ง แอดมาครับบัญชีไลน์ ผู้หญิงใส่สวยๆเลยครับ ชอบก็ ทักมานะครับ